สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะเราก็มาต่อคลิปสำหรับ คลิปการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะในวันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ The Moon นะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ อีกาทารอตนะคะหรือ Crow Tarot นะคะอาจจะออกเสียงผิดอะไรอย่างนี้ไปบ้างก็ขออภัยนะคะเราก็จะไปกันเรื่อยๆกับไพ่ใบนี้นะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด78ใบนะคะ ทีนี้เรามาถึงวิธีการแก้ไขปัญหากันในท่านที่มีความรู้สึกว่าได้ไพ่ The Moon เนี่ยเราต้องแบบแย่แน่เลยนะคะเราก็ต้องมาแยกแยะประเด็นกันก่อนนะคะระหว่างคนที่มีงานทำกับคนที่ ตกงานอยู่หรือคนที่จะหางานจะเป็นยังไงนะคะในคนที่ทำงานอยู่แล้วได้ไพ่ The Moon เนี่ย ก็ต้องบอกว่าปัญหางานมันจะเกิดในลักษณะตรงที่เขาเรียกว่าเราอาจจะทำงานแบบรีบร้อนทำงานนะคะ มันจึงทำให้แบบเกิดปัญหางานแบบมีการผิดพลาดนะคะอีกอย่างหนึ่งในลักษณะของการที่ได้ไพ่ The Moon น่ะเวลาเรามีปัญหาเรื่องงานมันจะขึ้นบอกว่าการมีปัญหาเรื่องงานนั้นจะเป็นปัญหาที่ บางทีไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากแต่เป็นปัญหาจุกจิกแล้วเกิดซ้ำเกิดซากจนทำให้ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานบางคนเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่รับผิดชอบเราไม่พยายามเรียนรู้อะไรในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะจึงทำให้แบบเกิดการผิดพลาดในเรื่องเกี่ยวกับการงานบ่อยๆดังนั้นจริงๆแล้วเราสามารถแก้ไขได้โดยตรงที่ว่ามีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะแต่ทีนี้ในบางคนบอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ไม่ดีไม่ใช่เหรอมันจะทำให้แบบมีปัญหาในเรื่องศัตรูไหม ก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะ คือไพ่ใบนี้นะถ้าเกิดน้อยหน่อยมันก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการนินทาแต่ถ้าเกิดว่ามากหน่อย มันก็จะกลายเป็นใน ลักษณะตรงที่ว่า เหมือนกับว่ามีคนแทงหลังแต่ทีนี้การแก้ไขของมันเนี่ยมันก็จะแก้ไขได้ง่ายๆหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนกับเราตั้งใจทำงานเต็มที่ทำแบบ พยายามให้ผิดพลาดน้อยที่สุดอะค่ะหรือไม่ผิดพลาดเลยก็จะเป็นการดีมากนะคะก็จะทำให้แบบ คนที่เขาจ้องจะผิดหรือจะแทงหลังเราเนี่ย ก็อาจจะแทงไม่สะดวกนักนะคะอีกอย่างหนึ่งการแก้ไขปัญหางานเวลาได้ไพ่ The Moon เนี่ยมันหมายถึงว่าเอกสารอะไรต่างๆนะเราต้องอ่านให้รอบคอบนะคะเราจะได้แบบไม่พลาดอะไรไปโดยเฉพาะข้อย่อยของเอกสารสัญญานี้ต้องอ่านให้หมดนะคะจะได้ไม่พลาดอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่กำลังหางานหน้าไพ่แบบนี้นะคะมันก็แปลได้หลายแบบอย่างเช่นว่าเราอาจจะหางาน ประเด็นแรกเลยเนี่ยเจาะจงไปที่บริษัทที่ขายพวกเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มพวกชากาแฟหรือเป็นในลักษณะเครื่องดื่มที่เป็นลักษณะของการ ขายในลักษณะเหล้าเบียร์อะไรประเภทนี้เลยก็ได้นะคะใช้ได้เหมือนกันซึ่งหน้าไพ่ The Moon เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกให้ทราบว่า มันเป็นการขายอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในลักษณะเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มที่มีสารเสพติดอยู่ดังนั้นจะชากาแฟหรือแม้แต่แบบว่าไลท์แอลกอฮอล์หรือเป็นแอลกอฮอล์หนักๆเลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ The Moon นะคะจะเป็นแอลกอฮอล์หนักๆเลยก็คือแบบ ขายเหล้าไปเลยอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดอีกแบบนึงถ้าเกิดไม่ใช่การขายเหล้าเป็นอะไรล่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเรามีคนรู้จัก ก็ให้คนรู้จักเขาเส้นเข้าไปเลยแนะนำเข้าไปแล้วก็ ถึงจะได้งานเป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะต้องแบบมีเส้นสายเข้าไปนะคะแบบจึงจะได้งาน คือถามว่ามันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหางานหรือเปล่าคือหมายถึงว่าถ้าเราตกงาน แต่ถ้าเกิดในบางคนบอกว่า ตกงานแล้วไม่มีเส้นด้วยทำยังไงก็จะกลับไปจุดแรกก่อนก็คือหมายถึงว่า ไปดูบริษัทต่างๆที่เขาขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่เป็นแบบสารเสพติดมีสารเสพติดอยู่อย่างเช่นเหล้าเบียร์หรือแม้แต่ชากาแฟ ประเภทนี้ก็ได้ ทีนี้เนี่ยบางคนบอกตกงานอยู่ไม่มีเส้นสายแล้วก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าหางานอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาก ถ้าดังนั้นเนี่ยในหน้าไพ่มันได้อีกอย่างนะคะก็คือขายเองขายน้ำเองเลยนะคะทำน้ำหรือทำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายตอนเช้าก่อน นะคะมันก็ขายได้อีกแบบหนึ่งถ้าจะเกิดขายเป็นอาหารเสริมเลยก็ขายได้ขายเกี่ยวกับพวกการดีท็อกไปเลยอันนี้ก็ขายได้นะคะเอาละค่ะทีนี้ก็เหลืออะไรเอ่ยทีนี้มันก็จะ จบไปแล้วใช่ไหมคะในส่วนของคนที่แบบ ทำงานและส่วนใน คนหางานนะคะก็น่าจะจบทั้งสองส่วนแต่ทีนี้ก็คือถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรได้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำนะคะขายเครื่องดื่มได้ ขายยาก็ได้นะคะขายยาก็ได้ แต่อย่าไปขายยาเสพติดนะคะคือขายอาหารเสริมพวกนี้ได้นะคะขายอาหารเสริมขายอาหารดีท็อกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่า ดูด เขาเรียกว่าดูด เขาเรียกมันดึงของเสียออกจากร่างกายมันเป็นการดีท็อกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ได้ไพ่ The Moon นะคะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ได้ไพ่ The Moon ก็ลองมองดูก่อนว่าเราพอจะอะไรได้บ้างนะคะถ้าเราเป็นคนชอบเกี่ยวกับอาหารเสริมอยู่แล้วศึกษาเพิ่มเติมหน่อยมันก็ง่ายนะคะแต่ถ้าในบางคนบอกว่า ไม่ชอบขายเหล้าไม่ชอบขายเบียร์ไม่ชอบขายแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ชอบขายพวกอาหารเสริมด้วยทำอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะคะ นั่นมันก็หมายถึงว่าเป็นได้อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเคยทำงานอะไรอยู่ต้องพูดอย่างนี้เลยเคยทำงานอะไรอยู่เราก็อาจจะรับ งานที่เราเคยทำอยู่เนี่ย คือเหมือนกับว่าไปเป็นพาร์ทไทม์ที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพอทำให้แบบมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนการแก้เคล็ดเสริมดวงก็คือไปปล่อยสัตว์นะคะ ก็จะทำให้มีความคล่องตัวเกิดขึ้นมากค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับความหมายไพ่ The Moon นะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซี ท่านใดนะคะชอบวิธีการอ่านไพ่สไตล์ของพี่การสอนไพ่นะคะทำให้น้องๆแบบ สามารถเรียนรู้ความหมายไพ่ได้ ก็ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ